สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สิบสาม นะครับสำหรับวันนี้ผมจะทำการวิ่ง ห้าสิบ กิโลเมตร โดย วิ่งไป ห้วยตึงเฒ่า ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ นี่เป็นถนนสายต้นยาสารภีนะครับ ตอนช่วงเช้า เปลี่ยวมากครับ ไม่มีรถเลย แยกกองทรายสารภีนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ สาม กิโลเมตร นิดๆนะครับ จุดนี้ คือแยกปอยหลวงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือแยกหนองประทีป ครบ สิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนรองเท้านะครับ Hoka Carbon X สอง ครบ สิบ กิโลเมตร เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เป็น Ving เดี๋ยวผมจะใส่คู่นี้วิ่งไปอีก สิบ กิโลเมตรนะครับ แยกศาลเด็กนะครับ เซ็นทรัลเฟสครับ ที่เห็นไกลๆนั้นดอยสุเทพนะครับ วันนี้ข้างบนดอยสุเทพ อากาศน่าจะดีมากนะครับ เพราะผมเห็น มีเมฆฝนปกคลุมอยู่ข้างบนนะครับ แยกขวางสิงห์ครับ ตอนนี้ ศูนย์ราชการครับ ยี่สิบกิโลเมตรครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ ครบระยะ ยี่สิบ กิโลเมตร ผมก็เปลี่ยนมาใส่รองเท้า Hoka Carbon X สอง อีกครั้งนะครับ เพื่อวิ่งต่อไปอีก สิบ กิโลเมตร ให้ครบ สามสิบ กิโลเมตร แล้วผมก็จะเปลี่ยน รองเท้า Ving ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับที่นี่เรียกว่าลานเนินนุ่มนะครับ ที่อยู่ ปากทางเข้าห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ครับ ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของถนน ภายในห้วยตึงเฒ่านะครับ จะมี คนมาซ้อมวิ่งประปรายนะครับ ด้วยบรรยากาศที่มีร่มไม้ อยู่เป็นช่วงๆ เส้นทางน่าวิ่งมากเลยนะครับ ตอนกลางวันผมก็เพิ่งได้มีโอกาสได้เข้ามาวิ่ง ในนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เหลืออีก ยี่สิบห้า กิโลเมตรจะครบ ห้าสิบ นะครับ ยี่สิบแปด กิโลเมตรพอดีครับ สิบโมง สี่สิบนาทีนะครับ ถนนก็ยังน่าวิ่งเหมือนเดิมนะครับ สภาพ สภาพแดด อากาศร้อนไม่ค่อยจะมีปัญหา สำหรับสวนนี้สักเท่าไหร่นะครับ จะมีร่มเงาร่มไม้ อยู่ตลอดทางนะครับ วิ่งซ้อมนี่ได้สบายเลยครับ ผมออกจากห้วยตึงเฒ่ามาแล้วนะครับตอนนี้ ด้วยระยะทาง บวกเพิ่มอีกสี่กิโลเมตร เท่ากับเมื่อกี้ยี่สิบแปดบวกสี่เท่ากับสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ เส้นทาง โอเคน่าวิ่งครับ บนฟุตบาท มีร่มเงาของต้นยูคาลิปตัส แล้วก็ ต้นไม้ข้างทางทั่วไปครับ ตรงโน้นครับบ้านป่าแหว่งในตำนานครับ ตรงนั้นครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นศาลอุทธรภาคห้า หมู่บ้านป่าแหว่งจะอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ วิ่งมาเจอร้านแตงโมข้างทางพอดีครับ เป็นแตงโมที่อร่อยมาก ตอนนี้วิ่งมาได้สี่กิโลเมตรบวกยี่สิบแปดเมื่อเช้า ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดกิโลเมตรนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย เหลืออีกสิบกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ดูสภาพท้องฟ้านะครับ คิดว่าจะรอดฝนหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ ฝนตกครับแต่ไม่เยอะมาก สภาพถนนเปียก บวกกับ สภาพขา อาการ ไอ ที บี เริ่มมารบกวนแล้วนะครับ มีเจ็บจี๊ดจี๊ดมาผมต้องสลับเดินเป็นบางครั้ง ตอนนี้วิ่งมาได้แล้ว สิบสี่ กิโลเมตร เจ็ดร้อย เมตร ถ้าครบ ยี่สิบสอง กิโลเมตร บวกกับเมื่อเช้าอีก ยี่สิบแปด กิโลเมตร จะเท่ากับ ห้าสิบ กิโลเมตรของวันนี้นะครับ ผมพยายาม จะวิ่งให้จบ ห้าสิบ นะครับ เหลืออีก ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จะค่อยๆวิ่งสลับเดินครับ ตอนนี้เพจ โอ้โห เพจสิบสาม จบแล้วครับ ห้าสิบ โล ครับ เดี๋ยวก็ไปต่อกันที่ห้องนะครับ
สำหรับการทดสอบ วิ่ง ระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยรองเท้าสองคู่ ระหว่าง Hoka Carbon X สอง กับ Ving หนึ่งร้อย เค ซึ่งผลที่ทดสอบก็ได้ออกมาดังนี้นะครับ เริ่มแรกผมใช้ รองเท้าตัวนี้นะครับ Hoka Carbon X สอง Feeling ในการสวมใส่ สิบ กิโลเมตรแรก ไหลลื่น วิ่งได้เรื่อยๆ ตามแบบฉบับของ Hoka เขานะครับ คือไม่ได้เด้งอะไรมากมาย แล้ว พอ ครบระยะ สิบ กิโลเมตร ผมก็เปลี่ยนมาใช้ รองเท้า Ving รุ่น หนึ่งร้อย เค นะครับ ความรู้สึกแรกที่เปลี่ยนมาใส่คู่นี้ ที่รู้สึกได้ชัดเจนเลย ก็คือ ความ สบายเท้าโล่งๆ เพราะ รองเท้าจุดเด่นของรองเท้าแตะก็คือ ความสบายของหน้าเท้านะครับ มันโล่งๆ ระบายอากาศได้ดี ฟีลลิ่งแรกที่รู้สึกได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอครบถึงระยะ ที่ ยี่สิบ กิโลเมตร ผมก็เปลี่ยนกลับไปใช้ Hoka Carbon X สอง อีกครั้งหนึ่ง สำหรับการใส่ ในครั้งที่สองนี้ ความรู้สึกที่ ความรู้สึกแรกที่ รู้สึกได้ก็คือ รู้สึกคับนิ้ว คับนิ้วตรงบริเวณนิ้วก้อย รู้สึกได้ชัดเจนเลยครับว่า มีความเจ็บตรงนิ้วเท้า น่าจะเป็นเพราะว่า ผม ผมสลับไปใส่รองเท้าแตะ Ving เลยทำให้ ทำให้ส่วนของนิ้วเท้าตรงนี้นะครับ คือมันมีความเป็นอิสระ ไม่บีบเหมือนรองเท้าผ้าใบ เลย เลยทำให้ความรู้สึกที่ ใช้ เลยทำให้รู้สึก ตอนที่ใส่รองเท้าแตะ มันโล่งๆ พอกลับมาใส่รองเท้าผ้าใบ ที่มีพื้นที่จำกัดแบบนี้ รู้สึกไม่สบายเท้าชัดเจนมากเลยนะครับ พอใส่คู่นี้ครบระยะ สามสิบ กิโลเมตร ผมก็กลับ มาใส่ รองเท้าแตะ Ving อีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่ได้กลับมาใส่รองเท้าแตะอีกครั้ง ก็ เหมือนเดิมครับ รู้สึกสบายช่วงหน้าเท้าสบายนิ้ว โล่งขึ้นแบบ แบบความแตกต่างชัดเจนมาก และความเบาที่รู้สึกได้ว่า รองเท้าแตะคู่นี้ มีความสบาย สำหรับการวิ่งแบบ ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะ วิ่งแบบชิลๆ ดูบรรยากาศโดยทั่วไป คู่นี้จะ ใส่สบายนะครับ และผลสรุปส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมย้ำก่อนนะครับว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ รองเท้า Hoka Carbon X ในระยะ วิ่ง ไกลๆ ผมว่า ความรู้สึก คือ มันสามารถ มันเป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ มีความ support support ไม่เปลืองแรงมาก แล้ว รู้สึกได้เลยว่า มันช่วย support ช่วยส่ง ส่งกำลังขา อย่าง ช่วงที่ผมใส่อ่ะ ผมจะสังเกตดู ผมวิ่งวิ่งวิ่งไปโดยไม่ได้คิดอะไรมาก เหลือบไปดูนาฬิกาจะมี จะมี หลุดไป pace ห้ากว่าๆก็มีนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ถามว่า ข้อดี ของการใส่วิ่งระยะไกลคือ ช่วย support เท้า มีความ มีความไหลลื่น สามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆ ส่วนข้อเสีย ในการวิ่งระยะไกลๆ คือถ้า ถ้าตอนกลางวันมีอากาศร้อน จะมีความ มีความร้อนบริเวณหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีความจะเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนัก นิดหนึ่ง สำหรับการวิ่งไกลๆ ถ้าขาเริ่มล้า อาจจะรู้สึก หนักๆนิดหน่อย แต่ก็ ไหลลื่นไปได้เรื่อยๆ ระบายอากาศ พอได้ได้พอสมควรครับ ส่วนรองเท้าแตะ Ving ข้อดีที่เห็นชัดเจนคือน้ำหนัก น้ำหนักที่เบา เบามาก ฟีลลิ่งในการสวมใส่คือ จะมีความสบายหน้าเท้า เพราะไม่มี upper อะไรมาห่อหุ้ม ลมเย็นๆ รู้สึกได้ถึงอากาศที่ไหลผ่านได้สบายเลยนะครับ วิ่งถามว่าถ้าใส่วิ่ง ยาวๆ เพจชิวๆไปเรื่อยๆ ผมว่าโอเค โอเคเลยนะครับ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียของรองเท้าแตะ สำหรับผมก็ถ้าเปรียบเทียบกับ Hoka Carbon X ตัวนี้ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย มีโฟมที่ นุ่ม support พอประมาณ ถ้าใส่วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่หนัก ไม่ลงน้ำหนักอะไรเยอะ คือวิ่งด้วย pace สบายๆ คู่นี้เหมาะสำหรับการวิ่งชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะน้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี และวิ่งไกลๆ ถ้า นิ้วเท้าเริ่มพอง ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับรองเท้าแตะแบบนี้ และบทสรุป สำหรับรองเท้าสองคู่นี้ Hoka Carbon X สอง เป็นรองเท้าที่ มี support ช่วย ในเรื่องของการ support เท้า แต่มีข้อเสียคือ จะ ระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อเทียบกับรองเท้าแตะ Ving คู่นี้นะครับ ส่วน Ving เป็นรองเท้าที่วิ่งสบาย โล่ง อากาศไม่ร้อน ข้อด้อยกว่า Carbon X สอง ก็คือ อาจจะมี support ที่น้อยกว่า แต่ในเรื่องของแง่ความสบาย ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การทดสอบ รองเท้าสองคู่ระหว่าง Hoka Carbon เอ็กซ์ สอง และ Ving หนึ่งร้อย เค สำหรับส่วนตัวของผม ผมคิดว่ารองเท้าทั้งสองคู่ก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกัน ถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆที่คิดว่า มีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ